แม่นกนะคะ
ยังได้อยู่ไหมเนี่ยมะขามเนี่ย
หมดแล้ว
อ้าว
มะขามยัง
มืดกินหมดเหรอ แล้วก็แกะกินเลยแกะกินได้ไหมคะแม่นกนะแก
หลังบ้านแอนก็ฝักใหญ่ขึ้นนี่แหละค่อยไม่ได้ปิดมาเพราะว่า
มวย มวยกินก็สิกิน
ฮะ
เอาเอาไว้ให้มันสุก
มวยกินก็สิกิน
หลังบ้านแอดมินแอนน่ะฝักใหญ่มากแต่ค่อยไม่ได้
บ่เชื่อดอกบ่ได้กินนะบ่เชื่อ
ไปไปไปเก็บมาเอาเผยกันก็ไปกันก็ไปเลี้ยงงัวอยู่
ไป นอนอยู่ตั้งสองคืนสามคืนก็บ่เก็บมา
แค่กันเลยโลกกันลืม
นะ
กันลืมข้าวว่าได้อย่างนี้เอามากิน
เออ น่าจะเก็บมามาทำแบบแบบต้มปงต้มปลาตรงไทยเด็ก
เอาไว้ก่อนเอาไว้ให้มันสุกก่อนแล้วค่อยเก็บมา เอาไว้ให้มันสุกกันแหละ
น้ำน้ำ
เอาผักแต่น้ำมืดเอาเสื้อสิเลย
เอาก็ข้าเจ้า
เอาเสื้อสิเลย
แพ็กมาดีแล้ว
เขาแพ็คมาดีมากเลย
เอามาเอาเสื้อสิเลย
อืม น้ำแตกน้ำแตนเลยถ้าแพ็ค
ถุงยางเขาเด
น้ำแตกน้ำ
ไม่ดีก็น้ำแตกน้ำ
สาป้าในบ้าน
แตนเลย
แตนเลยเนี่ย
ใส่ใส่ไหน
คุณณัฐวรรณสวัสดีค่ะ
ป้าในบ้าน
ฮะ
ไหนถุงอยู่ใส่ถุงนะถุงใส่
หนูอย่างนั้นน่ะ อยู่ในกล่องลูกใหญ่นู้นน่ะ ลงไปกันเจอเลย
ขยะซึ่งเจ้าเวทประเดกเลยไม่บ่ไปถิ่มเลยเถอะ อ๋อ เป็นบริซีนอ๋อซีนอยู่นะ
อ๋อเขาซีมาเป็นแพ็คน้อยๆเหรอ
ซีนอยู่
อ๋อพี่สาครบอกแบ่งกันทานเลยโอ้ไม่ลงนะครบอกแบ่งกันทานเลย
อ๋อแบ่งกันทานเลยบอก
ไม่แบ่งก็ทานนะครับเนี่ย
ไม่แบ่งก็ทานแล้วเนี่ย
ของโปรดประโยชน์เยอะ
ของโปรดมืดเลย เดี๋ยวชิมนะคะอร่อยหรือไม่อร่อยติดตรงนี้นะคะแม่นก
เอาทำนี่พอ พอทำนั่นน่ะ
เอาอันนี้มาใส่
บอบอได้ให้ให้ถุงเดียวนั่นแหละไปเบิดแล้ววันอาทิตย์แล้ว
แต่ ถุงเดียวนี่ก็กินข้าวเลยเนี่ย
มันเยิ้มเหรอ มันเยิ้มเหรอ
อร่อยมากเลย
กินไม่ดี
ไหนมามาลองชิมหน่อยสิ
อร่อยมากเลยครับ
ชิมหน้ากองหน่อยสิ
กินถุงน้ำกันนะเว้ยบ่ได้แกะใหม่
เออ เดี๋ยวชิมให้เขาเบิ้ง
อันนี้จะไปครับไว้นะครับรถไปเยี่ยมทหารใหม่ได้นี่นะ
กินแตกไปน้ำรถกินแตกไปน้ำทางเลยแหละ
เออ
โอ้มะขามแช่อิ่ม
อืมกรอบมาก
อืม
อืม มันต้องจิ้มน้ำจิ้มนะ
เอาแต่เบิ้ลละ เอาไปแซ่บัดนี้
คุณดีแท็กสวัสดีค่ะแอดพี่ปุ้ย
เขาให้แช่ตู้เย็นไว้บอก
อืมถ้าดูเย็นอยู่ในกล่อง
โอ้ราคากาแฟฉันเอาไปเยี่ยมทหารใหม่
ไปวันไหนมืด
เป็นเสาร์
ฮะ
วันเสาร์
วันนี้วันอะไรวันเนี้ย
ผมเอาไปวันเสาร์กลางคืน
มืดเลยมืดเลย
บ่เอาบ่ บ่
มอมันคือตึงขึ้นน่ะนะกันถามว่ามันคือทำไมตึงตรงนี้คือแห้งตรงนี้คือตึง
ครับมันกี่เกียร์ละ
อืม เอาไว้ใช้ อืม
เยอะอ่ะผู้ใดลงไปก็ถืออันนี้ไปปลานะ
พี่แท็บสวัสดีค่ะ
ถือลวดให้ป้าด้วย
ของครัวกลาง
ปลาบอก
ถือลวดให้ป้า
ของครัวกลางกินได้
เออ
เป็นนี่หอยใบโพแล้วล่ะ
ทุกคน พี่สาครบอกจ้าขอบคุณค่ะ
ฝรั่งข้างบนมันเป็นยังไง
ฮะ
ฝรั่งข้างบนอ่ะ
เบิดละ
ตรงหลังบ้านป้าดาอะไรเยอะแยะ
เบิดแล้วมันนี่นะเขาเก็บเบิดแล้ว
ไปหมด
บ่ได้ถามเจ้าของเขาเลย
หมดแล้วก็กินหมดแล้วมันนี่นะก็เดี๋ยว จับจับจับพวกพวกประมาณแล้วก็หมด
ลองชิมพริกเกลือ อยู่ในกล่อง พริกเกลือมีจ้าแต่ไม่ต้องใส่พริกเกลือก็
อร่อย
อร่อยแล้วค่ะแม่นก
เอานี่ท่องใส่ผมบวนปั่นกันหมดเลยตอนนี้ ทำยากเลยตองหมด
มะขามยาวแต่มะขามโค้ง
นี่นแหละย่าขี้แกะแล้วพริกเกลือ
มะขามโค้งนะบ่เหมือน
ตระกูล ชัยวิภาชอบกินของเปรี้ยวเลยสิ มืดก็กินเก่งพานุก็กินเก่งบิ๊กก็กินเก่งลุงก็กินเก่งอ่ะเปรี้ยวๆอ่ะ เป็นไงยายนี้
อร่อย อร่อยอ่ะ
อร่อย
กินเซ
อร่อย อร่อย
อร่อยเขาจะกิน
อร่อยอร่อยอร่อยก้าแม่นก
อร่อยจ้า ขอบคุณนะคะคุณคุณพี่สาครคุณแม่สาคร
ได้ คุณแม่สาครขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะคะ
อ่านว่าอย่างนี้
มามา
ย่าสู้สู้ย่าสู้
ตาก็ไม่เห็นหงเฮ้ย แม่อะไรนะ
มันจะมาแม่จังเลยแล้วนี่
มามา
มมีมอมาเลย
โตก็เลยสอันนี้โนหนู โนหนูบ่
แมงดาแมงดา
แมงดา
อืมแมงดาสามกระปุก
โอ้ตัวกระปุกตัวนี้นะบ่
อืม
แมงดาสามกระปุก
อ่าอ่าอันนี้ตัวใหญ่บานเดี๋ยวไปตีบานเนี่ยมันตัวน้อยบานนี่เอา
อันนี้บอกว่า <laughs> อันนี้นะหรือว่า
จออากอ
ส่งผู้ส่งผู้ส่งใช่ไหม
จะมาผูตุ้งไหน
สาค ร
จาก
จากบ่นี่นะบ่จากบ่จาก
กุญแจรถก็หาไม่เห็น
หออุนอ
คุณ
จะรู้อะไรมอไซค์เหรอ
คุณ สาครบ่
เออตั้งแต่ได้ป่ะนี่
ตั้งใจ
กุญแจรถมอไซค์ก็หาไม่เห็น
น้ำพริก
เออเอาเนี่ยนี่ก็อ่านได้ป่ะนี่
ให้ แถมให้บ่นี่นะบ่
แถมนี่นี่
เพนเหลือสน้ำพริกให้เพนเลยนี่
แถมน้ำพริกให้
แทนที่ขาด
คุณจันเทียไหลสวัสดีค่ะ
โอ้ที่ขาดเอออ่านไม่ได้หรอกที่ขาดเนาะ
คุณสโนสบายดีค่ะคุณโกโก้คุณออโบสวัสดีค่ะ
ที่ขาด ขอบคุณนะคะอร่อยมากเลยจ้า
คุณอะไรนะ
ไปไหนไปไหน
ก็เขาไม่หากุญแจ
ถามเนี่ยเราต้องซื้ออย่างแข็งเอง เก็บซื้อพัง
เขาว่าเลิกแล้วมากินอันนี้ เขาว่าเลิกแล้วมากินเมงน้ำคอย
แล้วมาหากุญแจแล้วไปเห็นแพทดีแล้ว
อ๋อ
แล้วจมปูดปูดน้ำข่อยอยู่
ย่า
เดี๋ยว
หนูปิดเสียง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ปึ๊บ
อัน ดอกปอเทืองยามค่ำแลงตะวันแดง รับขอบฟ้า เรามาครอบครัวกัน หุงข้าว อันนี้มันก็ยังอยู่ ต้มไก่ให้น้องมนต์ดีกว่า ขี้เกียจไป เนี่ยอยู่นี่แหละ มาแล้วมาคั่วไข่น้ำมัน <laughs> ไม่เป็นไรเอารถค่อยมานี่มาทำกับข้าวก่อนมันจะอันนี้ คั่วไข่ก่อน
คั่วไข่เลยเนี่ย
อืมคั่วไข่เอา เห็นข้าวเจ้าย่างอยู่แล้วก็ละคั่วไข่มา
ให้น้องลองหน่อย
อืมก็จะว่าคั่วไข่คั่วไข่แล้วก็จะคั่วนี้ แต่ที่เขาว่าเรานึ่งข้าวไม่นึ่งล่ะ เอาคั่วไข่เอาน้อยๆ โอเค ที่หนูยังมีก็ยังไปจับครับ
โอ้ตั้งกล้องเฮา
ได้
เออ
หนูทอดอะไรหนูทอดอะไรบอก คั่วไข่น้ำมันกัน
แล้วก็แบบล้างแล้วก็สไลด์
อันนั้นสไลด์นะอยู่ในในเออนั่นย่า
อืมล้าง
ล้างเลย กาบไข่นี่มันคือมันเป็นอะไรมันเป็นปุ๋ยอยู่ป้าที่บ้าน
อืม
อันนี้นะที่นั่นนะไข่นี่ที่เปลือกเปลือกไข่นี่ เปลือกไข่มันเป็นปุ๋ยใช่ไหม
มันมันมันเป็นปุ๋ยแล้วก็มันกันหอยทากที่มันกินใบได้
มันก็มันเป็นปุ๋ยไง
อ๋อมันจะกันใช่ไหม
อืม
อยากนอน
ถ้วยเล็กแล้วก็ล้างแล้วแบบนี้
ล้างเบิดแล้ว
เล็กๆๆล้างหมดแล้วใช่ไหม
ล้างหมดแล้ว
ใส่ซอสใส่ ของวังปู่อ่ะ เลี้ยงไข่น้ำมนต์นะคะก็ไม่พลาด ลงป้าปลาร้านัวลงไป แต่ไม่มีหัวหอมเนาะหัวหอมหมด
วันนี้ยังไม่ได้ไปตลาดเลยนะ
เออไม่ได้ไปตลาด ก็เลยไม่มีหัวหอมใส่
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะที่ครัวกลางนะคะ วันนี้ก็เราทำ แปลงกุ้งเสร็จแล้วนะคะที่ที่วางปุ๋ย ก็ ใส่ปุ๋ย ต้นไม้ ฝนจะตกอีกไหมเนี่ยให้มันตกเลย
อยากให้มันตกอยู่
อืม
ตกอีกตอนรอบหนึ่ง พอปูให้ปุ๋ยละลาย ค่อยจะเอาปุ๋ยขึ้นไปใส่อันหญ้าอยู่ หญ้าที่อันนั้นนะ หญ้าด้านบน
คุณวิราวันนะคะกิจยอมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดียามแลง คุณโยงสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็ทยอยขนตุงลงมานะคะ เหนื่อยไหมวันนี้ มันก็ล้านะคะ พูดเหนื่อยมันก็เหนื่อยมันก็ล้าด้วย แล้วเราก็ลงไลน์เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวก็รอย่าทำกับข้าวให้น้องน้ำมนต์ ไข่เขาเรียกอุ่นไข่เลยอะ
คั่วไข่
เสร็จแล้วขึ้นบ้าน
คั่วค่ะคั่วไข่เสร็จแล้วค่อยเอาขึ้นบ้าน
คุณจริงใจเอื้อลีสวัสดีค่ะอยาก
ว่าของป้าต้มไข่ให้แล้วก็กินแต่เมนูไข่นี่แหละ แล้วก็จะเอาปลาออกมาแช่พรุ่งนี้เราจะแกงปลากัน
อยากจะเข้าที่นอนแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ
จะเอาปลาออกมาแช่น้ำเอาแช่ไว้เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ พรุ่งนี้เช้าแกงปลา
คุณวีราวันสู้ๆ ขอบคุณนะคะ คุยกันสัก ยี่สิบนาทีนะคะ ข้าวเหนียวมีไหมย่ะ เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลย
มีข้าวเหนียวเยอะแยะเลย
ยังไม่โทรไปถามลูกเลยว่าเขาได้กี่กระสอบ
อ๋อเข้าเหรอ
ข้าวเขาลื้อแล้ววันนี้นะ เอาขึ้นเล้าแล้ว
เอาหิว อ๋อ ย่าน้ำที่จ้องกับมืดเอามาใช่ไหม